สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผอ.โรงเรียนวัดคุณหญิงส้มจีนนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณครูทุกๆท่านด้วยค่ะ วันนี้คุณครูแก้วนะคะ จะมาสอนวิธีการตัดต่อวิดีโอด้วยแอป VLLO นะคะ ซึ่งหน้าตาแอปก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นสัญลักษณ์สีแดงๆ แล้วก็มีรูปปลาตรงกลางนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ทาง App Store และ Play Store นะคะ ข้อดีของแอปนี้ก็คือสามารถใช้งานได้ง่ายนะคะ มีเมนูเป็นภาษาไทย เหมาะสำหรับผู้ที่เพิ่งจะหัดตัดต่อวิดีโอใหม่ๆนะคะ หรือผู้ที่ต้องการความสะดวกสบาย ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ในการตัดต่อวิดีโอ เราสามารถใช้มือถือตัดต่อได้เลยโดยโปรแกรมโดยแอปพลิเคชันนี้นะคะ แอปนี้เป็นแอปฟรีนะคะ สามารถใช้งานได้ฟรี แต่ถ้าเกิดเสียเงินเพิ่ม มันจะมีโปรโมชั่นเดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท แล้วก็ปีละ สองร้อยสี่สิบเก้า บาท หนูเลือกปีละ สองร้อยสี่สิบเก้า บาทไป เพราะว่าหนูต้องใช้งานบ่อยนะคะ ในงานต่างๆ ในงานโรงเรียน หรือว่าจะเป็นการสอนออนไลน์นะคะ ก็เลยซื้อไปเลยนะคะ เพราะว่ามันสะดวกสบายในการใช้ แต่ถ้าเกิดว่าจะใช้ฟรีอย่างเงี้ย ก็สามารถใช้ได้ แต่ลูกเล่นหรือสติกเกอร์ต่างๆ อะไรเงี้ย ก็จะมีน้อยลงมาหน่อย เสียงประกอบเพราะๆอะไรเงี้ย ก็จะน้อยกว่าการเสียเงินซื้ออะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าใช้ฟรีก็สามารถใช้ได้ค่ะ โหลดมาใช้ได้เลย มันสะดวกสบายจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้คร่าวๆนะคะ ในระดับเริ่มต้นก่อน เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อไปนะคะ ในการนำไปทำคลิปวิดีโอการสอนให้กับนักเรียนนะคะ ส่งให้ดูในทุกๆวันในช่วงโควิดนี้ค่ะ
หลังจากที่เราโหลดแอปมาแล้วนะคะ VLLO นะคะ ที่เป็นสีแดงๆ อ่ะ เราก็กดเข้าไป แล้วก็กดสร้างวิดีโอค่ะ รอสักครู่นะคะ อ่า มาแล้วนะคะ เราก็จะเลือก อ่า ถ้าเริ่มต้นเราเลือกแทรกฉากเปล่าก่อนค่ะ แล้วก็กดปุ่มสีแดงๆนะคะ เพื่อที่ให้เอาไปใส่ในวิดีโอของเรา ขนาดนะคะ จะมีขนาดให้เลือกหลากหลายนะคะ แต่ว่าส่วนมากคุณครูแก้วจะใช้ สิบหกส่วนเก้า นะคะ เพราะว่าเอาไปอัปโหลดใน YouTube ให้เด็กดูได้พอดี อ่า มาแล้วนะคะ อ่า เข้ามาแล้วนะคะ เราจะสังเกตได้ว่าเมนูจะเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะคะ ซึ่งใช้งานง่าย ซึ่งในส่วนของฝั่งซ้ายก็จะมีเมนูต่างๆให้เลือกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงพื้นหลังเสียงเอฟเฟกต์ สติกเกอร์ อักขระ เพิ่มรูปภาพ เพิ่มวิดีโอ เพิ่มฟิลเตอร์ต่างๆนะคะ ซึ่งให้คุณครูลองเลือกใช้ได้เลยนะคะ สามารถโหลดมาแล้วก็ลองกดๆเล่นดูได้นะคะ สำหรับตอนนี้นะคะ เราจะมาลองเปลี่ยนสีพื้นหลังที่เราเลือกมาเมื่อกี้ดูตอนนี้ยังเป็นสีดำอยู่ใช่ไหมคะ กดเข้าไปนะคะ ตรงพื้นหลังมันจะมีสีให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะคะ จะมีสีเดี่ยว แล้วช่องตรงกลางก็จะเป็นไล่ระดับสีนะคะ เราสามารถเลือกสีที่เราชอบได้เลย อ่า ช่องต่อไปก็จะเป็นลวดลายนะคะ ซึ่งมีหลายรูปแบบให้เราเลือกนะคะ ว่าเราอยากได้พื้นหลังเป็นรูปแบบไหนสีอะไรนะคะ ตอนนี้ครูก็จะเลือกมาหนึ่งสีนะคะ อ่า เป็นสีชมพูนี้แล้วกัน คุณครูก็สามารถจิ้มเลือกมาได้เลย แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะคะ อ่า ตอนนี้เราได้พื้นหลังเป็นสีใหม่แล้วนะคะ ไม่ใช่สีดำแบบเดิมแล้ว ต่อไปเราจะมาลองใส่ตัวอักษรกันนะคะ ให้กดที่ตัว T ค่ะ คำว่าอักขระตรงกลางนะคะ แล้วก็เข้าไปมันจะมีให้เลือกหลายอย่างเลยตรงช่องซ้าย ลองกดเข้าไปดูตัว T ก่อน ก็จะมีรูปแบบของฟอนต์นะคะ ให้เลือกหลายอย่าง อ่า แล้วก็มีฉลากนะคะ อันนี้สามารถเคลื่อนไหวได้นะคะ แล้วแต่คุณครูจะเลือกนะคะ ว่าอยากได้แบบไหน แล้วก็จะมีคำบรรยายใต้วิดีโอนะคะ ให้คุณครูเลือกได้ว่าอยากจะใส่แบบไหนในคลิปวิดีโอของเรา แต่ตอนนี้ครูแก้วจะเลือกอักขระธรรมดาก่อนนะคะ ก็จะเลือกรูปแบบมาหนึ่งรูปแบบ ว่าเราอยากได้ฟอนต์แบบไหน อ่า คุณครูแก้วเลือกได้แล้วนะคะ ถ้าอยากใส่ข้อความให้แตะสองครั้งตรงคำว่า text here นี่นะคะ แล้วเราก็ใส่ข้อความที่เราอยากใส่ลงไปเลยค่ะ พิมพ์ลงไปได้เลย อ่า ก็จะพิมพ์ว่าสื่อการสอนออนไลน์คุณครูแก้วนะคะ อ่า เห็นตรงข้างๆไหมคะ ที่มันมีสามขีด เราสามารถขยับได้นะคะ ว่าจะให้อยู่ตรงกลาง ตรงฝั่งซ้ายหรือขวานะคะ แล้วแต่เราเลย แล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะคะ กดตรงตัวอักษรเลื่อนขึ้นไป ให้มันพอดีนะคะ กับคลิปของเรานะคะ ปรับได้เลยแล้วแต่ความชอบของเรานะคะ อ่า ถ้าเราไม่ชอบสีนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนสีตัวอักษรได้นะคะ จากโดยการเลื่อนเมนูด้านล่างนะคะ แล้วก็เลือกคำว่าสไตล์ค่ะ ที่เป็นตัวที อ่า จะมีสีให้เราเลือกนะคะ สีตัวอักษร เราก็เลือกเลยว่าเราชอบสีตัวอักษรสีอะไรนะคะ สีอักขระ จะมีให้เลือกทั้งสีตัวอักษรแล้วก็สีขอบนะคะ แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ เลือกได้เลย ค่อยๆลองใช้ดูนะคะ ไม่ยาก ลองเลื่อนหาดู อ่า แล้วกดเสร็จสิ้นค่ะ อ่า ตอนนี้เราก็จะได้คำว่าสื่อการสอนครูแก้วนะคะ เป็นสีสวยๆแบบนี้เลย ถ้ารู้สึกว่าคลิปยาวไปสามารถเลื่อนขยับได้นะคะ จะเอาสั้นยาวแค่ไหนก็แล้วแต่เราปรับเลยค่ะ อ่า พอเรารู้สึกว่าปรับภาพพื้นหลังและตัวอักษรได้พอดีที่เราตั้งใจแล้วนะคะ เราก็ลองกด play ดูตรงรูปสามเหลี่ยมมุมซ้ายนะคะ ลองกดดูก็จะเป็นการรันภาพ อ่า ตอนนี้เราได้ภาพพื้นหลังสวยๆกับตัวอักษรสวยๆแล้วนะคะ ต่อไปเราจะตกแต่งด้วยสติกเกอร์ค่ะ ให้คุณครูกดไปที่สติกเกอร์เลยนะคะ อ่าแล้วก็เลือก motion sticker ค่ะ จะมีสติกเกอร์หลากหลายเลยให้เราเลือกนะคะ สามารถขยับได้ด้วย ซึ่งจะเพิ่มความน่ารักให้กับคลิปของเรานะคะ อ่าสมมติว่าครูแก้วเลือกดอกไม้นะคะ กดเข้าไปที่รูปดอกไม้ที่จะเลือกได้เลย แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะคะ พอเราได้สติกเกอร์ดอกไม้มาแล้วเราก็ปรับให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะคะ สวยงาม สามารถเลือกได้หลายอันเลยนะคะ แล้วแต่เราเลยค่ะ ปรับขนาดได้นะคะ ตรงลูกศรค่อยๆเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้เลย อ่า ตอนนี้ก็ดูสวยงามขึ้นแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็เราจะมาลองใส่กรอบดูนะคะ มีกรอบให้เลือกหลายกรอบอยู่เหมือนกัน ซึ่งจะทำให้คลิปของเราเนี่ยดูสวยงามขึ้นมานะคะ ในนี้ก็จะมีกรอบให้เลือกมากมายเลยนะคะ ก็เลือกกรอบที่เราชอบมาสักหนึ่งกรอบ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกค่ะ อ่า เราก็จะได้กรอบมาแล้วนะคะ สีฟ้า ต่อไปเราจะลองใส่รูปดูนะคะ ให้กดที่เครื่องหมายบวก แล้วกดปุ่มอัลบั้มแทรกฉากเปล่า แล้วก็เลือกรูปได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ อ่า ขึ้นมาแล้วนะคะ เลือกไปที่รูป รูปถ่ายค่ะ แล้วก็เลือกรูปที่เราอยากเลือก อ่า เราก็ได้แล้วนะคะ สมมติว่าเราจะสอนเรื่องนกเงือกนะคะ อ่า ขอปรับขนาดนิดนึง อ่า เราสามารถปรับได้นะคะ ว่าอยากให้รูปนั้นแสดงกี่วินาทีนะคะ ให้กดไปที่รูปนะคะ แล้วก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกนะคะ ถ้าอยากให้นานหน่อยก็เลื่อนยาวๆ ถ้าอยากให้สั้นหน่อยก็เลื่อนเข้ามานะคะ อ่า จากนั้นเราจะมาลองใส่ตัวอักษรนะคะ ลงไปในรูปภาพของเรานะคะ กดไปที่อักขระค่ะ แล้วก็กดที่ตัว ที อักขระ แล้วก็เลือกฟอนต์ที่ชอบ แล้วก็ลองพิมพ์อะไรที่เกี่ยวกับบทเรียนของเราลงไปค่ะ เดี๋ยวเลือกอันนี้นะคะ แล้วก็กดสองครั้งไปที่ตัวอักษรนะคะ คำว่าซันตาคลอส มันก็จะมีให้เราพิมพ์ ก็พิมพ์คำว่านกเงือกนะคะ ก็จะพิมพ์คำว่านกเงือก เพราะว่าสมมติว่าเราสอนเรื่องนกเงือก อ่า ให้วางลงไปนะคะ บนรูปของเราก็จะได้แล้วนะคะ เป็นการทบทวนนะคะ จากรอบที่แล้ว ง่ายมากเลยนะคะ การใส่ตัวอักษรลงไปในวิดีโอของเราเดี๋ยวเรามาทบทวนการใส่สติกเกอร์อีกรอบนะคะ ให้เรากดไปที่แถบด้านล่างนะคะ สติกเกอร์ แล้วก็เลือก motion sticker นะคะ อ่า ก็จะมีสติกเกอร์มากมายให้เราเลือกนะคะ ก็เลือกน่ารักน่ารักไปวางไว้เพื่อให้การเรียนการสอนของเราเนี่ย วิดีโอของเราเนี่ยดูน่าสนใจมากขึ้นนะคะ อ่า ดูน่ารักมากขึ้น ดึงดูดใจเด็กๆได้มากขึ้นค่ะพอได้แล้วก็กดเสร็จสิ้นเลย เดี๋ยวเราลอง เพลย์ดูนะคะ อ่า ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ต่อไป ต่อไปลองใส่คลิปค่ะ กดเครื่องหมายบวกเหมือนเดิม แล้วก็เลือกไปที่วิดีโอนะคะ อ่า แล้วก็เลือกคลิปที่เราต้องการนะคะ ใส่ลงไปเลย ทีนี้เราก็จะได้คลิปวิดีโอมาแล้วนะคะ เราสามารถทำได้ทุกอย่างเลยลงไปในวิดีโอนี้ ไม่ว่าจะเป็นการใส่เสียงเพลง ใส่เสียงเอฟเฟกต์ ใส่ อ่า อักขระนะคะ ตัวอักษร ใส่สติกเกอร์ต่างๆนะคะ เหมือนที่เราทำกับรูปภาพเมื่อกี้เลย เดี๋ยวเราใส่กรอบอีกครั้งนะคะ เพื่อความสวยงาม เพิ่มความน่ารักให้กับงานของเรานะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ กดไปที่สติกเกอร์ที่แถบด้านล่างนะคะ แล้วเลือกกรอบ เลือกกรอบที่ชอบมานะคะ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกได้เลย หลังจากนั้นก็ลองใส่ motion sticker นะคะ ลงไป สติกเกอร์ที่ขยับได้ ซึ่งจะทำให้งานของเราดูน่าสนใจมากขึ้น พอเลือกสติกเกอร์ได้แล้วนะคะ ก็นำไปวางในตำแหน่งที่เหมาะสม แล้วก็ดูนะคะว่าความยาวเราต้องการใช้เท่าไหร่ แล้วก็ขยับเอาตามที่เราต้องการนะคะ ถ้าอยากได้ให้สติกเกอร์อยู่นานๆ แล้วก็ยืดให้มันยาว แต่ถ้าอยากให้แป๊บเดียวแล้วก็ให้มันสั้นๆ ต่อไปเป็นขั้นตอนการใส่เสียงเพลงนะคะ ให้กดคำว่าเสียงที่แถบด้านล่าง แล้วก็กดเพลงพื้นหลังนะคะ ที่แถบซ้าย มันจะมีเพลงมากมายเลยค่ะ ให้เราเลือกนะคะ เป็นหมวดหมู่ต่างๆ อันนี้ครูแก้วขอเลือกหมวดเด็กและเด็กและสัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วก็เลือกมาสักเพลงหนึ่งที่เราชอบนะคะ ลองกดฟังก่อน อ่า ถ้ารู้สึกว่าโอเค เราเลือกเพลงนี้แหละ เราก็กดเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ นำมาวางได้เลย เราจะเห็นว่าเสียงเพลงกับเสียงคลิปมันซ้อนกันอยู่นะคะ เราสามารถเบาเสียงเพลงได้นะคะ โดยการกดไปที่แถบสีเขียวนะคะ ตรงเพลง แล้วก็เลือกวอลลุ่มนะคะ ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เหลือน้อยๆนะคะ สัก สองเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็พอแล้วนะคะ เพื่อเป็นการคลอดนตรีไปเฉยๆ แล้วแต่เราจะเลือกนะคะ สมมุติว่าถ้าเราพูดอยู่อย่างเงี้ย เป็นคลิปที่เราพูดอธิบายอยู่ เราก็เลือกดนตรีสักสองพอนะคะ เราจะได้ได้ยินเสียงเราพูดได้ชัดเจนมากขึ้น หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ อยากได้แต่เสียงเพลง เสียงในวิดีโอไม่เอานะคะ เราสามารถกดไปที่วิดีโอนะคะ แล้วก็เบาเสียงวิดีโอได้ตรงคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เบาให้เหลือศูนย์ไปเลย หรือไม่ก็กดไม่มี ไม่ให้มีเสียงไปเลยค่ะ แล้วก็จะได้ยินแค่เสียงดนตรีอย่างเดียว เล่นไปพร้อมๆกับรูปภาพในวิดีโอของเราค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการลองใส่เทมเพลตน่ารักน่ารักค่ะ กดไปที่สติกเกอร์แล้วก็กดที่เทมเพลตนะคะ เลือกเทมเพลตที่เราชอบค่ะ มันจะมีหลายอย่างเป็นรูปหัวใจ รูปหิมะตกอะไรเงี้ยค่ะ เอาไว้ใส่น่ารักน่ารักเวลาใกล้ๆจบคลิปอะค่ะ เพื่อดึงดูดความสนใจนักเรียน อ่า ก็จะดูน่ารักแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นการปิดท้ายคลิป แล้วก็กดเหมือนเดิมนะคะ กดเครื่องหมายบวกเข้าไปนะคะ แล้วก็เลือกอัลบั้มแทรกฉากเปล่า รอสักครู่นะคะ ค่ะ แล้วก็เลือกแทรกฉากเปล่านะคะ เพื่อเป็นการใส่เครดิตหรือลงชื่อของเรานะคะ ว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของผลงานนี้ หรือเป็นการกล่าวลาเด็กๆอะไรก็ว่าไปค่ะ แล้วก็เปลี่ยนพื้นหลังเหมือนเดิมให้เป็นสีที่สดใสนะคะ พอเปลี่ยนสีแล้วก็ใส่ข้อความลงไปนะคะ อาจจะเป็นชื่อของเราหรือว่าอาจจะเป็นข้อความกล่าวลาเด็กๆนะคะ
ใส่สติกเกอร์ใส่กรอบเพื่อความสวยงามน่ารักนะคะ และหลังจากขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการเซฟลงเครื่องค่ะ เซฟลงในโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ เพื่อนำไปอัปโหลดใน YouTube หรือส่งต่อเข้าไลน์กลุ่มผู้ปกครองต่อไปค่ะ วิธีการเซฟกดลูกศรที่ชี้ไปด้านบนด้านขวามือนะคะ แล้วก็เลือกความละเอียด ความละเอียดให้เลือกเป็นสูงสุดก็คงพอนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นระดับ Quality หรือว่า โฟร์ เค เนี่ยมันจะค่อนข้างเปลืองพื้นที่ในมือถือนะคะ ก็เลือกแค่สูงสุดก็พอค่ะ แล้วก็กดส่งออกไฟล์ปุ่มสีแดงข้างล่างค่ะ เราจะเห็นตรงสีแดงๆนะคะ ที่เขาพิมพ์ไว้ว่ากรุณาอย่าปิดแอป แล้วก็ปิดโทรศัพท์นะคะ ระหว่างที่เซฟอยู่ ขอให้คุณครูนะคะ รอให้เซฟให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วค่อยออกจากหน้านี้นะคะ เพราะไม่งั้นอาจจะเกิดความเสียหายต่อวิดีโอที่เราทำนะคะ ไฟล์อาจจะเสียหรืออาจจะเซฟไม่ได้นะคะ ให้รอจนกว่าแถบสีแดงนะคะ จะขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือเสร็จสิ้นทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว วิดีโอของเรานะคะ จะเข้าไปอยู่ในแกลเลอรี่ในโทรศัพท์ของเรานะคะ
ก็จบแล้วนะคะสำหรับการสอนคร่าวๆในระดับเริ่มต้นนะคะ การใช้แอป VLLO นี้นะคะ ถ้ามันเร็วไปหรือว่ามีอันไหนไม่เข้าใจ มีข้อสงสัยสามารถถามเข้ามาส่วนตัวได้นะคะ หนูจะยินดีบอกให้ทุกอย่างเลยค่ะ ก็ขอให้คุณครูมีความสุขนะคะ กับการใช้แอปนี้นะคะ ในการเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการสอนนักเรียนนะคะ ในช่วงโควิดแบบนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ คุณครูและผอ.ขอบคุณค่ะ